สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
มีวานตัวน้อยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงรักว่าจะเคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันไม่เคยดื่มน้ำตาย
วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเพจโค้ชแอนนะคะ วันนี้แอนก็มีหัวข้อดีๆเลยค่ะเกี่ยวกับ ห้า ขั้นตอนการเคลมโควิดนะคะ
จงจำไว้
แบบง่ายๆมาฝากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ แล้วโปรดจงจำไว้
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ
ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรั
รักก็คือรั
ก
ก
หลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
แต่ถ้าชาว
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัวก่อนนะคะ
ก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตายใจสลายไหลลงไปใต้ทะเล
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ
รักก็คือรั
รักก็คือรั
ก
ก
หลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ได้ยินเสียงชัดเจนดีนะคะ
ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกย
โอเค
ใจสลายแหลกลงไป
ไป
ในทะเล
ในทะเล
รักก็คือรั
ก็คือรั ก
กหลงก็คือหลง
หลงก็คือหลง
แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวานที่เกย
ตื้นน้ำตายใจสลายใจลงไปในทะเล
ใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล โอ้
โอ้
โอ
โห
้ yeah โอ้โอ้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับสาระดีๆ อีกเช่นเคยนะคะ กับเพจ Coach Ann นะคะ วันนี้นะคะแอนก็มี ห้า ขั้นตอนนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะหลายๆท่านนะคะ ก็เริ่มนะคะ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันหลายท่านแล้วนะคะทำให้นะคะหลายๆคนโทรมาถามนะคะ ลูกค้าแอนหลายๆคนโทรมาถามนะคะว่า ถ้าเขาติดเชื้อแล้วค่ะ เขาจะสามารถเคลมประกันได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้แอนเลยจะมาไลฟ์สดให้ฟังค่ะว่าในการเคลมประกันโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ เราก็สามารถทำให้เราได้ค่าสินไหมทดแทนได้อย่างรวดเร็วนะคะ ด้วย ห้า ขั้นตอนนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เรามาพบกันนะคะกับวิธีการเคลมประกันโควิดค่ะ ตอนนี้นะคะใครจะคาดคิดได้คะว่าเราจะเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่เลยนะคะ เพราะหลายๆคนค่ะนะคะ ต้องประสบปัญหานะคะ ก็คือมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ทั้งบ้านนะคะ เมื่อคืนนะคะ ลูกค้าแอนนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ทักมาในใน Facebook นะคะ ในเพจนะคะ เราก็เข้ามาซื้อประกันโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเองนะคะ ที่ในเว็บ เจ็ดสองสี่ นะคะ ที่แอนส่งลิงก์ให้ น้องเขาก็ซื้อประกันโควิดไว้นะคะ ของสินมั่นคงนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เจอจ่าย หนึ่งแสน อ๋อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เจอจ่าย ห้าหมื่น นะคะ เขาก็ทำกรมธรรม์ไว้นะคะ สาม สามกรมธรรม์นะคะ แล้วปรากฏว่าคนในบ้านติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบ คน นะคะ สิบ คนนะคะ และก็มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ อ่า เป็นคนติดเชื้อคนแรกของครอบครัวเขานะคะ วันนี้นะคะ น้องก็เลยมาถาม แอนก็เลยเป็นไอเดียค่ะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวันนะคะ วันนี้ถ้าเราซื้อกรมธรรม์ไว้ทุกคนนะคะ เวลาที่เราซื้อกรมธรรม์ไว้เราก็เพื่อความอุ่นใจถูกไหมคะ นะคะ แต่พอเราซื้อแล้วเนี่ย พอเราต้องป่วยอะค่ะ บางทีเราก็อาจจะสับสนหรือว่าทำอะไรไม่ถูกนะคะ ว่าถ้าเรามีกรมธรรม์แล้วเราจะเคลมอย่างไรได้บ้าง วันนี้พี่แอนก็เลยจะมีขั้นตอนนะคะ มาฝากนะคะ ด้วยกันง่ายๆ เพียง ห้า ขั้นตอนเท่านั้น คุณก็สามารถได้เงินสินไหมทดแทนแล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นว่าเราอะซื้อกรมธรรม์อะไรไว้ ซื้อกรมธรรม์ประกันโควิดไว้กับบริษัทประกันภัยใดนะคะ หรือว่าช่องทางใด แต่ช่องทางใดเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับคุณน่ะซื้อบริษัทประกันอะไร และแบบที่คุณซื้อเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ เพราะแบบประกันของประกันโควิดนะคะ จะมีอยู่หลายแบบนะคะ เช่นแบบเจอจ่าย เจอจ่ายจบ คือความหมายเจอจ่ายจบเนี่ยค่ะก็คือเมื่อคุณตรวจพบนะคะว่าคุณเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะเจอแล้วนะคะบริษัทจะจ่ายให้แต่ไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บจ่ายปั๊บนะคะก็คือเจอแล้วก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยมาเคลมสินไหมนะคะจบก็คือการทำประกันหนึ่งครั้งค่ะถ้าเป็นเจอจ่ายจบก็จะติดเชื้อครั้งแรกคุณก็จะได้เงินค่าสินไหมเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่สามารถเคลมถ้าคุณติดในครั้งที่สองได้ค่ะอันนี้นะคะเจอจ่ายจบหรือว่าเป็นแบบที่สองเรียกว่าค่ารักษาถูกไหมคะเพราะหลายๆท่านกังวล เรื่องการใช้สิทธิ์นะคะของภาครัฐนะคะในการรักษาตัวอยากจะนอนโรงพยาบาลเอกชนแล้วอาจจะยังไม่ได้มีประกันสุขภาพนะคะก็เลยซื้อประกันโควิดในเรื่องของค่ารักษาไว้นะคะเราสามารถนะคะย้อนกลับไปว่าคุณซื้อแบบที่มีค่ารักษาเนี่ยซื้อบริษัทอะไรแล้วก็มีธนา โรงพยาบาลอะไรนะคะที่เป็นโรงพยาบาลที่เป็นบริษัทบริษัทหรือว่าโรงพยาบาลในเครือของประกันนั้นๆนะคะก็สามารถเข้าแอดมิดได้โดยไม่ต้องสำรองจ่ายนั่นเองนะคะต่อไปเป็นค่าชดเชยรายวันค่ะค่าชดเชยรายวันนี้นะคะคุณก็สามารถเคลมได้แม้กระทั่งนอนโรงพยาบาลสนามนะคะนอนโรงพยาบาลสนามก็สามารถเคลมได้นั่นเองหรือจะเป็นกรณีเจ็บป่วยระยะสุดท้ายหรือว่าโคม่า หรือว่าจนเสียชีวิตนั่นเองนะคะซึ่งนะคะแบบประกันหลายๆแบบก็อาจจะมีครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจอแล้วจ่ายได้ค่ารักษาด้วยได้ค่าชดเชยรายวันด้วยแล้วก็ได้ตัวโคม่าหรือว่าเสียชีวิตด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงก่อนเนาะ ด้วยแล้วก็ได้ตัวโคม่า โอเคค่ะเนาะเสียงชัดเจนดีนะคะค่ะวันนี้ค่ะเราก็มาดูกันค่ะว่า วิธีถ้าเราเป็นผู้ติดเชื้อโควิดแล้วเราจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้อง ค้นหากรมธรรม์ของคุณไม่ว่าคุณจะซื้อออนไลน์หรือซื้อที่สำนักงานสาขาอะไรของบริษัทประกันนะคะโดยที่ค้นหาตัวกรมธรรม์มาค่ะว่าคุณซื้อบริษัทอะไรไว้ซื้อทุนประกันเท่าไหร่ซื้อประเภทไหนไว้นะคะแล้วก็รวบรวมค่ะเพราะบางคนอาจจะซื้อหลายๆบริษัท นะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วหนึ่งบริษัทจะซื้อได้หนึ่งกรมธรรม์นะคะแต่คุณสามารถซื้อได้หลายบริษัทค่ะแล้วก็นำมาวางเลยค่ะว่าซื้อเอเชียไว้ซื้ออาคเนย์ซื้อสินมั่นคงซื้อไทยประกันนะคะแล้วเพื่อเราจะได้จัดเอกสารและจะได้ส่งเคลมทีเดียวนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือข้อหนึ่งเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเรามีสมมุติว่าเราซื้อไว้ห้าบริษัทใช่ไหมคะเราจะได้อยู่ในใจแล้วว่าเราต้องส่งเอกสารเคลมห้าบริษัทข้อที่สองค่ะคุณจะต้องนะคะไปโหลดแบบฟอร์มนะคะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนของแต่ละบริษัท เดี๋ยวพี่แอนนะคะจะเอาลิงก์ไว้ใต้ไลฟ์นี้นะคะ ไว้ด้านบนนะคะไลน์นี้หรือว่าใต้ไลน์นี้ให้นะคะว่าบริษัทไหนนะคะกดลิงก์นะคะก็จะมีแบบฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนให้เลยนะคะคุณจะได้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทิพยะนะคะสินมั่นคงไทยประกันนะคะสินทรัพย์นะคะหรือ หลายๆบริษัทนะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ถ้าใครต้องการบริษัทไหนก็ทักคอมเมนต์มาได้ค่ะเดี๋ยวพี่แอนจะหาให้นะคะนะคะ กรอกแบบฟอร์มนะคะถ้าคุณมีอาคเนย์ก็กรอกแบบฟอร์มอาคเนย์มีกรุงเทพประกันภัยก็กรอกกรุงเทพประกันภัยมีทิพยะก็กรอกทิพยะ แล้วก็กรอกให้ครบทุกบริษัทที่คุณซื้อไว้ค่ะ ต่อไปนะคะพอกรอกเสร็จแล้วค่ะเราก็เซ็นเอกสารเนาะเพราะอันนี้เราอาจจะกรณีที่เราแบบเจอจ่ายหรือว่ารับเงินชดเชยแต่ถ้าเป็นกรณีที่เสียชีวิตนะคะผู้เอาประกันเสียชีวิตไปแล้วคนที่เป็นผู้รับผลประโยชน์หรือทายาทนะคะที่ระบุไว้นะคะก็ต้องนำเอกสารนะคะ มากรอกนะคะแทนแทนผู้เอาประกันเพราะผู้เอาประกันเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปค่ะพอเรารู้แล้วว่าเราทำไว้ห้าบริษัทการที่คุณเข้ารักษาตัวค่ะ คุณนอนโรงพยาบาลให้อย่างสบายใจก่อนเนาะแล้วก็รักษาตัวให้แบบ หมดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆนะคะแล้วค่อยออกมาดำเนินการยื่นนะคะ ขอเงินค่าสินไหมทดแทนกรณีเป็นผู้ติดเชื้อโควิดได้นะคะโดยการ ส่งเอกสารเนี่ยมีหลายช่องทางค่ะไม่ว่าคุณจะส่งเอกสารทางอีเมลนะคะส่งเอกสารนะคะทางจดหมายได้นะคะหรือว่าไปยื่นที่บริษัทประกันนั้นๆในท้องที่ที่คุณอยู่นะคะ โดยเอกสารนะคะคุณสามารถรวบรวมเอกสารนะคะที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นใบวินิจฉัยของแพทย์นะคะใบรับรองแพทย์นะคะแล้ว มีการระบุค่ะถ้าคุณซื้อพวกเงินชดเชยรายวันไว้เขาก็จะระบุว่าคุณนอนสิบวันค่าชดเชยวันละ ห้าพัน นะคะคุณก็สามารถเรียกร้องได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเจอจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาถ้าเป็นค่ารักษานะคะคุณก็สามารถใช้แฟลชเคลมได้ในโรงพยาบาลที่เป็นในเครือของบริษัทนั้นๆหรือว่าคุณสำรองจ่ายไปก่อนคุณก็นำใบเสร็จเนี่ยมาเบิกได้นะคะนำใบเสร็จมาเบิกได้ แล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะคะ ถ้าคุณต้องการหลายชุดนะคะคุณแจ้งพยาบาลได้เลยว่าคุณต้องการสามชุดห้าชุดและให้โรงพยาบาลประทับตานะคะรับรองสำเนาถูกต้องให้เราเป็นอย่างทางการว่าเอกสารของเราเนี่ยเป็นเอกสารจากโรงพยาบาลจริงๆนั่นเองนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะแล้วก็สอบถามได้ค่ะว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เดี๋ยวพี่แอนจะส่งลิงก์แบบฟอร์มไปให้นะคะต่อไปนะคะพอเตรียมเอกสารที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วนะคะคุณออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะคะคุณก็กลับมาเตรียมเอกสารของตัวเองที่แบบยืนยันว่าคุณอ่ะเป็นผู้เอาประกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหรือว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับผลประโยชน์ทายาทแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็สำเนาหน้า สมุดธนาคารที่ต้องการให้โอนเงินค่าสินไหมทดแทนเข้าบัญชีนั้นนะคะ เอกสารทั้งหมดนี้นะคะทั้งเอกสารส่วนตัวที่ยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้เอาประกันนะคะเอกสารทางโรงพยาบาลที่นำมาให้นะคะคุณก็รวบรวมทั้งหมดนะคะสแกนนะคะส่งผ่านอีเมลได้นะคะหรือว่าคุณจะสามารถส่งจดหมายก็ได้ค่ะแต่ก็ต้องเป็นจดหมายที่ตอบรับเนาะเพราะเดี๋ยวเอกสารเราสูญหายหรือไปยื่นนะบริษัท ประกันภัยในจังหวัดของคุณนะคะไม่จะเป็นอาคเนย์ทิพยะสินมั่นคงก็จะมีสาขาอยู่ในจังหวัดนั้นๆค่ะคุณก็สามารถไปยื่นได้เลยนะคะ เงินค่าสินไหมทดแทนของประกันโควิดอะค่ะ ออกเร็วมากๆไม่ได้ช้าเลยค่ะนะคะส่วนใหญ่บริษัทประกันก็จะจ่ายแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่เกินสิบห้าวันนะคะพี่แอนที่ทีมงานนะคะที่เคยเจอก็ประมาณ หกถึงเจ็ด วันก็จะได้เงินค่าค่าสินไหมทดแทนของประกันโควิดแล้วค่ะซึ่งแบบ เบิกเคลมไม่ได้ยากค่ะแต่ตอนนี้นะคะคนเป็น จำนวนมากขึ้นนะคะทำให้ตอนนี้บริษัทประกันนะคะได้ปิดแบบประกันเจอจ่ายไปแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีใครขายแบบเจอจ่ายแล้ว ต้องรอ สถานการณ์ดีขึ้นนะคะว่าอาจจะออกแบบมาอีกตอนนี้ก็เหลือแค่บริษัท เดอะวัน หรือว่าสินทรัพย์ประกันภัยเดิมนะคะทิพยะนวกิจเหลือแค่สามบริษัทแล้วก็จะไม่มีเจอจ่ายค่ะก็จะเป็นแบบค่ารักษานะคะเป็นแบบค่าชดเชยรายวันเป็นแบบ ที่แบบโคม่าเสียชีวิตนั่นเองนะคะนะคะก็ตอนนี้เจอจ่ายจบนะคะไม่มีแล้วนะคะก็ ต้องแบบแสดงความเสียใจกับ นะคะ คุณลูกค้าทุกท่านหรือว่าผู้ที่ติดตามเพจแอนหรือคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันเหมือนไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแอนมองนะคะมันเป็นเรื่องแบบธรรมดาแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็ไม่อยากเป็นเนาะเราไม่อยากให้เป็นเราก็ไม่อยากให้คนในครอบครัวเราเป็นด้วยนะคะวันนี้ก็ปลอดภัยนะคะทำ ทำทุกอย่างนะคะเพื่อป้องกันเชื้อเข้าตัวเราแล้วก็นำมาแพร่ให้กับคนที่บ้านของเรานั่นเองนะคะก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยค่ะแต่ถ้าบังเอิญติดเชื้อจริงๆค่ะก็อย่าเพิ่งตกใจนะยิ่งถ้าคุณมีประกันนะคะมันก็จะได้ความอุ่นใจด้วยค่ะก็จะได้ความอุ่นใจ ห้าขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ค่ะคุณก็สามารถได้ ทุนประกันหลักแสนจากเบี้ยประกันหลักร้อยบาทนะคะแบบสินมั่นคงเนี่ยสามเก้าเก้านะคะ ทุนประกันนะคะหนึ่งแสนบาทตอนนั้นนะคะ ก็ปิดไปเร็วมากๆแล้วนะคะซึ่งมีคนซื้อเยอะมากๆนะคะสามเก้าเก้าทุนหนึ่งแสนนะคะตอนนี้ก็เริ่มเคลมประกันกันอย่างสนุกสนานนะคะแล้ว เดี๋ยวนะคะไว้วันไหนแอนจะมาไลฟ์สดเรื่องถ้าคุณตั้งใจที่จะเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะมันมีผลเสียอย่างไรบ้างนะคะมันมีผลเสียอย่างไรบ้างนะคะก็อย่าทำเลยเนาะเพื่อสุขภาพของเราเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเรายอมที่จะติดเชื้อโควิดเพื่อเอาเงินประกันเนี่ยมันอาจจะถึงชีวิตได้นะคะเพราะคนเราอะค่ะถ้ามีชีวิตอยู่อะค่ะเราสามารถสู้แล้วก็หาเงินได้มากกว่าเงินประกันโควิดอยู่แล้วนะก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความแข็งแรงของเราอะค่ะเราก็ควรที่แบบระวังตัวให้มากที่สุดดีกว่าไม่มีใครอยากเป็นผู้ติดเชื้อเนาะก็ดูแลตัวเองค่ะทั้งเราและครอบครัวจะได้ปลอดภัยปอดของเราจะได้แข็งแรงแล้วเราก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบายใจแล้วก็มีความสุขค่ะนะคะห้าขั้นตอนแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่แอนจะเอาลิงก์ไว้ในใต้ไลฟ์นี้นะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะสามารถมาดาวน์โหลดได้ค่ะมาดาวน์โหลดได้นะคะ แบบฟอร์มต่างๆแล้วก็ วิธีการนะคะรวมเอกสารสำคัญนะคะว่าบริษัทไหนเขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง นะคะแบบเจอจ่ายต้องใช้อะไรนะคะแล้วก็แบบค่ารักษาต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวแอนจะมีแผ่นส่งให้ในใต้ไลฟ์นี้นะคะก็ มาโหลดมาใช้กันได้เลยค่ะแบบฟอร์มง่ายๆถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าทักแชทมาคุยกับแอนได้ค่ะพี่แอนพร้อมยินดีนะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกๆคนนะคะเพื่อเราจะได้แบ่งปันกันนะคะเพราะบางครั้งอะค่ะสิ่งที่เราไม่ทราบอะค่ะแต่เราสามารถหาคนที่ทราบได้นะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเราได้ค่ะเพื่อช่วยการสังคมนี้จะได้น่าอยู่ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอย่างไรนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะผู้ที่ติดตามรับชมทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะไว้พบกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าในสาระดีๆที่นี่อีกเช่นเคยนะคะกับเพจ Coach Ann ค่ะถ้าคิดถึงประกันคิดถึงแอนนะคะวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะเรามาฟังเพลงกันต่อแล้วกันนะคะขอให้นะคะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะในประเทศไทยนะคะจนดลบันดาลคุ้มครองปกปักทุกท่านนะคะให้พ้นจากโรคร้ายนี้นะคะเราจะผ่านกันไปด้วยกัน เราจะผ่านกันไปด้วยกันนะคะอย่างดีรออีกนิดนะคะทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะวันนี้ก็ฟังเพลงเพราะๆนะคะเราก็ยิ้มสู้กับปัญหานะคะแล้วทุกอย่างจะผ่านไปฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอค่ะไว้พบกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนโดนเทอ่ะไม่มีใครโอเคหรอก พักสักหน่อยดีกว่า